บ้านทางนี้ออกที่ใช่ประเทศเอเชียที่เอามาปลูก ไม้สักไม้ยาง
เรามีข้อมูลไหมครับไม่รู้รู้ลึกไปกว่านั้นไหมครับว่าประเทศจีนเนี่ยนำเข้าไปเท่าไหร่ มูลค่ากี่บาท
มันไม่รู้ดินำเข้าเขาไม่แจ้งมีตัวเลขมันเราไม่รู้หรอก แต่รู้ว่ามโหฬารน่ะ ที่เราจับ
ทางไหนที่เห็นหลักๆ
ไหนนะ
ทางไหนขนทางไหนที่ว่าเห็นเป็นหลักๆนครพนม
เข้ากัมพูชาเข้าเวียดนามเข้านู่นทางแม่น้ำโขง เพราะทางนี้เนี่ยเราเข้มงวดมากขึ้นทางกรมสรรพากรนะ ตามโกดังแต่ก็ยังมี คือทาง ไม่ใช่รับซื้อประเทศจีนประเทศทางใต้ทางเหนือใต้มาเลเซียแต่ไม่มาก แต่ไม่มาก คือเขารู้ว่าช่องทางไหนควรจะส่ง คือมูลค่าการส่งออกทางทะเลมันโอ้โหมามันมีมูลค่ามโหฬารไม่แพ้ยาเสพติดนะไม้สักคิวละ 28,000 มาพยุงคิวละ 3-4 แสน
คิวละ3-4 แสน
หน้าใหญ่ๆแผ่นละล้าน
ไม้พะยูงเหรอครับ
ไม้พยุงคิวประมาณนี้ตอนนี้ไม่ต่ำกว่า 400,000 กิโลละ 3,000 ถึง 4,000 บาทกิโลละนะกิโลนะ ไม้สักคิวละ 28,000 ไม้พยุงคิวละ 3,000 ถึง 4 แสนบาท แล้วใครจะไปตัดไม้สักก่อน
แล้วเราไม่ยื่นเรื่องงาช้างบ้างเหรอ หรือว่า อย่างเราเอาไม้พยุงอย่างเดียวใช่ไหมคะ
งาช้างเราต้องไปยื่นรัฐบาล
ไม่งาช้างบอกเฮ้ยยูอย่าบ้านักเลยบ้านยูอะ
งาช้างเนี่ยต้องยื่นรัฐบาลให้ออกกฎหมายไง ให้รัฐเป็นผู้ครอบครองงาช้างอย่างเดียว รัฐเป็นผู้ครอบครองถึงสถานที่สำคัญไม่มีเอกชนครอบครองแต่ถ้าเอกชนมันมีงาช้างอยู่ตามบ้านตามช่องอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ก็ต้องแจ้งให้รัฐและรัฐซื้อคืนแต่คุณสามารถเช่ามาประดับบ้านคุณได้
อืม
แต่คุณจะไปขายต่อไม่ได้แล้วนะ จะนิ่งไงอันนี้เป็นสมบัติของรัฐแต่คุณเช่าอยู่เหมือนเช่าป่า
อืม
แต่คุณจะไปขายต่อไม่ได้แล้ว
อย่างกำไรเล็กๆน้อยๆนี่ต้องเข้านี้ไหมคะ
เราให้เวลาเขาขายภายใน365วัน
อืม
จำหน่ายนะ หลังจาก365วันถ้าไม่หมดจะต้องขายคืนในรัฐราคาครึ่งราคาของราคาตลาด
แล้วลุงดูที่ท่านเป็นอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติมาก่อนนะท่านมีบทบาทในเรื่องไม้พะยูง
มันไม่ได้สนับสนุนจากรัฐบาลเลยนะ
อะไรบ้าง
อืม
ผมของบติดพันเอากำลังมา 2,800 คนค่าเบี้ยเลี้ยงแล้วมาลดก็ไม่ได้ไม่มีเงิน เด็กตอนนั้นผม อีสานใต้ผมเอากำลังมาตั้ง 2,800 จับกันไล่บี้กันก็เบากันไปพัก
ตอนนี้ก็ถอนไปหมดแล้ว
ตอนนี้เขากลับที่ตั้งกันหมดเนี่ย ขออะไรไม่เคยได้สักบาท มันจะไปทำได้ไงคุณจะเอาเงินที่ไหนไปออกเขาค่าน้ำรถค่ากินอยู่ค่าอะไรไม่มีของรัฐบาลเนี่ยเขาก็รู้แล้วเขาก็ทราบแล้ว
อ่า
เขาจะไปทำยังไงก็ขึ้นอยู่รัฐบาล ก็เขาก็รู้มาก่อนที่ผมจะยื่นหนังสือแล้วเขาจะไปทำอะไรได้อำนาจรัฐผมเป็นพรรคการเมืองเล็กผมก็แต่ยื่นหนังสือ ให้สถานทูตว่าคุณสถานทูตจีนว่า ไอ้ของที่ซื้อเนี่ยมันของผิดกฎหมายจากประเทศไทยนะ
อืม
ขอความร่วมมือแค่นั้นจะมีมาตรการอะไรผมไม่มีอำนาจอะไรแต่รัฐบาลนี่มีกระทรวงต่างประเทศก็ใช้กระทรวงต่างประเทศยื่นบันทึกประท้วงอะไรก็ว่า
อืม อืม